พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ไปแบบบ่ได้ตั้งใจจ้ะ ตื่นมาโทรใส่กันกลิ้งกลางกลิ้งกลางแล้วก็พากันไป ตื่นมาโทรกลิ้งกลางใส่กันแล้วก็ไปโลดพี่น้อง วันนี้ฟ้าเปิดทาง ตะเปาะอยู่ ตะเปาะละได้หัน
ซี่แม่เลยแหละมันถืออันอันนั้นกินแล้ว
เอิ้นมัวเด้อ เดี๋ยวนี้มัวเป็นเซียนละเด้อ
แน่
มาอีกแล้วได้อันวัยรุ่นยุคแปดสูงเนี่ย
เป็ด
แปดบ่แปดสูงแปดสูง มื้อนี้แม่นอ่ามื้อนี้แม่นอ่าอีกป่าหนึ่งเด้อจ้ะแถวดัมมารีดัมมารี เอาเขาป่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ ผู้สาวรุ่นนี้
เออเขาอยากได้ตัว
ผู้สาวรุ่นนี้มีแต่พาผู้เบาเขาป่า
คนเขาอยากได้
เดี๋ยวจ้าตอนนี้อยู่ไหน โอ้แม่นบ่ล่ะเบิ่งดีๆเบิ่ง เบิ่งการมันดีๆเด้อแม่นบ่ป่ะ
ซาอุย
T'es sûr? แม่นอยู่แป๊บหนึงเฮาไปเบิ่งก่อน คือๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อน เฮาเบิ่งก่อนเฮาเบิ่งก่อน
On bas pour voir la mousse.
แป๊บหนึง แต่ว่าอันสองอันหนึงให้มันเถา แต่ว่าตัวหนึงคือบ่เถาบ่
อ่ะแม่นเลยเด้อนะ
น้อง c'est pas ça?
เฮาเบิด
เถาเบิดสาม
หมู่เบิดละ
โอ้ย goodbye ซะนะ ไอ้เนี่ยเดี๋ยวเกือบบ่เห็นตัวนี้ เห็นตัวนั้นสามอันเถากำลังจะไปเบิ่งตัวนี้บัดนี้ โอ้ย เกือบไปป้านาง โอ้ย นางนี่ก็เริ่มเฒ่าแล้วเด้นางนี่ก็ได้ นางนี่เป็นจังไหนนี่เฒ่าบ่นี่ เดี๋ยวก่อนเด้อนางเฒ่าบ่นี่ เอาหางนางไว้นี่ นี่นางถือกินแล้วเด้อฮะหากะโอเคอยู่
หมูมาขวดดิน
หมูมาขวดดินละ อ้าวดัมมารีเด้อนี่เด้อ เอกิปดัมมารีเด้อนี่เด้อป้ายตัวนี้งามแฮง
เออ
โมะถ่ายรูปละวะ ถ่ายรูปละวะ
อ่ะน้อง
ปาดบ่ทันมีคนน่ะบ่ทันฮอดมีแมงหยังอันน่ะ บ่ทันมีแมงอันน่ะอีหยังก็เคยหยังยังบริสุทธิ์อยู่ อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านนี้ อันนี้ขาแดงจ้ะ ขาแดงนะคะ เอาไปเลยไอ้แขกเอาไปเลย แฝดอีกแล้ว แฝดขาแดงคู่พี่น้อง ขาแดงคู่นะจ๊ะ แฝดคู่ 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 เชือกเบิ่งทางลุงแม่นเบิ่ง
อุ้ย
อาวีโอเคแมน จ้ะ ฮาวาแมนได้นี่ สีสี ไอเวียงอยู่แถวนี่บอ
Ah si si euh, je sais pas tu veux
เจ้าพาน เจ้าเกือบเหยียบเด้อตัวนี้เด้อนางหมูเด้อโอ้ยจะแม่นเนาะไอ้แขกเอ้ย เดี๋ยวนี้ตาดีเด้อนางบ่ไอ้แขก ตาดีย้อนว่ามันใหญ่โพโลขึ้นมาซื่อๆเด้อคันมันบ่ใหญ่โพโลจ้างให้สิตาดีเด้อมื้อนี้สองสาวควงสองบ่าวบัวพระเอกหน่อยมาเด้อหั่นเด้อจัดไป สุดยอดจ้า
พูด
ข่อยว่าข่อยว่าดอกนี่ต้อง สามร้อยข้ามพู้นแหละสามร้อยข้ามขึ้นไปพู้นแหละไอ้แขก
มันแน่นขนาดได้ขามัน
เนาะ ตุดปุดอยู่
มันงามๆมันว่าเคี้ยว
มันเฒ่าเอ้ออุ้ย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 เห็นอยู่ให้มันเฒ่าโพดหมูเฒ่าโพด เออ จุ่มนี่นี่โอเค
ถ่ายคลิป
หนึ่ง
บายหัวมันนะ
สาม
โอ้ยอยากเมื่อยเนาะ
น้ำเปื่อยบ่เอาแบบว่าบ่ต้องเอา
งามบอ สาวสาวสวยสวยๆบอ
มีอีแกเห็นเหรอ
บอ
มันอุ่นกลุ่มเลย
อันสวยกว่าอีแก่ที่บ้าน <laughs> โอ้ยนอนละแกได้ เชิญจ้า สวยกว่าอีแก่ที่บ้านมาสันโอ้ยเนาะ อันใบใหม่ออกให้พร้อมเรียบร้อย
บ่เห็น
มีคุณแม่กับคุณลูกติดกันตะเปาะอยู่จ้ะ ตัวเทิงหันโอเคอยู่ แม่นบอก อุ้ยอ่าปาดมาเนี่ยงามๆ โอ้ย ฝนกระตกค่ำเด้อบัดนี้จะได้กลับแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ฝนกระตกค่ำแล้วเด้อปาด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 พี่น้อง กำลังจะกลับเพราะว่าฝนตก เดี๋ยวเดี๋ยวทายให้เบิ่งจ้ะ อันนี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้แม่นสองนี่จ้ะ สองเด้อนี่เด้อ
บ่เปื่อยบ่
ลาสองไอเวียงไอเวียง
เปื่อยแต่
ชีลา
อุ้ย
สอง แล้วตัวหนึงอยู่นี่เฮ็ดตุกปุกอยู่
ตัวตัวตัวอื่นได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวหนึงเฮ็ดตุกปุกอยู่อยู่นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่
โอ้ขาแน่นดีเด้อเจ้า
เออเอาไว้บ่เอาบ่คันแน่น
หักหมูส
ฝนตกค่ำฝนตกค่ำกำลังสิออกพี่น้องพอดีมามาพอครอบครัวเฮ็ด
เบื่อเด้อ คือเฮ็ดเวียวเลย
หาแม่นบ่
จากม่วงๆนิดนึงนะอ้าย
แม่เฒ่าอยู่แล้วก็มีเบเบ้เพิ่นอยู่เนาะตัวแม่เฒ่าเฮาก็ป้าเพิ่นให้เกิดใหม่ อาดหมูไอ้แขกเจ้าย่างไกลมาแม่ มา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 เขี่ยออกมาเบื้องนี้มันนะเบื้องนี้ดิฮะดิ โอ้ย คุณพระเอกเนาะพุ่นน่ะ
เปื่อยเลยดิ
เพิ่นหิวข้าวแล้วได้นี่เนาะย่างกายเฮ็ดบักใหญ่ๆหนึงก็บ่เห็น อาดพี่น้อง แฝดคู่ สวยหรู สง่างาม อาดแข่งฝนมาเก็บเห็ดพี่น้อง แต่ว่าอ่อนซ่อนเฮีย
เอาบ่ทั้งห้า
เอ้ย เก็บเห็ดตากฝน เห็นบ่เม็ดฝนตกปะแปะปะแปะ แต่ว่านางก็งามเกินเกินว่าได้นางนี่ก็ได้
อยากเริ่ม fatigué แล้ว
Fatigué là-bas.
แม่นไอ้แขก
เบื่อนี่
แม่นแม่นตัวนี้แม่น ถูกต้องเลย เจอกระโพดเนาะใส่ใส่
เออ เออเบ้มัน
โอ้ยเจอกระโพดเนาะตัวน้อยๆนึง
เออ
อ่ะเอาแม่งอันนั้นออกนี่ไหม
หืม
อันนี้เออนั่นนี่
คำหนึ่ง
มื้อนี้พ่อแฝดหลายเนาะป้าเนาะ ได้เฮ็ดหลายแล้ว จะกลับแล้วนะคะ ฝนตกจ้ะฝนตก ฝนตก ฝนตกห้ามพี่น้อง ฝนตกห้าม สรุปผลงานวันนี้ก็โอเคพี่น้อง ฝนฝ่าบ่อำนวย แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ได้มานะหลายแกงเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่าโตเฒ่าแน่นุ่มแน่ปะปนกันไปเนาะจ้ะ โตก้านมันเฒ่าๆก้านมันก็ยังเอ่อโอเคกินได้เนาะเฮาก็เอามานึ่งจ้ะพี่น้อง นี่มานึ่งแบบนี้นะจ๊ะนั่น เห็นไหมคะหอมหอมพี่น้อง อ่ากราบขอบพระคุณเด้อพี่น้องทุกการติดตามทุกกำลังใจ เดี๋ยวไอดาจะพยายามนะคะอาคลิปหน้าดาจะพาไปป่าใหม่ไปเปลี่ยนเปลี่ยนป่าไปเรื่อยๆเนาะจ้ะจังใดล่ะถ้าว่าพี่น้องมีอันอ่าอยากถามหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ สวัสดีจ้า